สองร้อยห้าสิบค่ะ ต่อได้เหลือสองร้อยนะจ๊ะ ปั๊ม Hi girls ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ
เรจุรกะ เรจุรกะ เรจุรกะรีสู Channel
นะคะ วันนี้นะคะเจสซี่ก็จะพาทุกคนนะคะมาช็อปที่ตลาดนะคะปัฐวิกรณ์เสื้อผ้าเริ่มต้นตัวละห้าบาท งงมาก ก็ยังไงเดี๋ยวเจสซี่จะพาไปดูนะคะว่าที่ตลาดปัฐวิกรณ์จะมีอะไรน่าช็อปน่าสอยมั่งนะคะ ตามมาเลยจ้า
보란 듯이 무너졌어. 바닥을 뚫고 저 지하까지 너 끝자락 잡겠다고 저 높이 두 손을 뻗어봐도 다시 캄캄한 이곳에 light up the sky.
ค่ะก็วันนี้เดี๋ยวเจสซี่ก็จะให้ดูนะคะว่าอาจจะตั้งงบไว้ห้าร้อยบาทพอว่าห้าร้อยบาทเราจะได้อะไรจากปัฐวิกรณ์บ้างนะคะ เนี่ยแบบเนี้ย สวยไหม
สวย พอได้อยู่
สภาพน่าจะดีกว่าแต่ราคาเขาว่า ก็น่าจะนี่ราคาอยู่ไหน
ไม่ใช่อ่ะ
แม่ค้าไปไหนเนาะ ตัวถือก็ได้
เฮ้ย
สะพายก็ได้
แจ่มเลยแจ่มเลย เออ
ร้านนี้
อ๋อ นี่ไงแม่ค้า <laughs> มองไม่เห็น
อันนี้น่าจะเล็กไปแต่โอ้ยตัวจำอันนี้ได้ไหมเอาดอก
เป็นไงแจ่มเลยไหม
ดูดูดู ใช้ต่อตัวใช้ต่อได้ สองร้อยนะคะ จ้า
ไป
วันนี้นะคะได้แค่ กระเป๋าหนึ่งใบใบละสองร้อยบาท เป็นของ outdoor ถ้าถ้าใส่นี้ออกมาออกไหม อะไรออก
ออกแน่นอน เพลงที่มันมีงูออกมา
จะที่ว่าของส่วนใหญ่ที่ เรามันจะอยู่คาคะรวมกันมันจะไม่ได้แยกเป็นโซน ซึ่งเราก็จะต้องเดินใช้เวลานิดนึงถ้ามีเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วมาเดินอ่ะเป็นไปไม่ได้แน่นอน ก็จริงๆมันจะเป็นพวกโซนเสื้อผ้าเยอะซะมากกว่าแล้วมันก็จะมีอาจจะมีพวกโซนไอทีของของพวกอิเล็กทรอนิกส์ปะปนกันไปจะที่ว่าของส่วนใหญ่ที่ เรามันจะอยู่คาคะรวมกันมันจะไม่ได้แยกเป็นโซน ซึ่งเราก็จะต้องเดินใช้เวลานิดนึงถ้า มีเวลาหนึ่งชั่วโมงแล้วมาเดินอ่ะเป็นไปไม่ได้แน่นอน ก็จริงๆมันจะเป็นพวกโซนเสื้อผ้าเยอะซะมากกว่าแล้วมันก็จะมีอาจจะมีพวกโซนไอทีของของพวกอิเล็กทรอนิกส์ปะปนกันไป
ได้อะไร
ลิปซุปแหลก ตัวแกะเมื่อกี้
ไม่ได้แกะ เก็บแตกก็ไม่ต้องเอา
มาดูกระเป๋ามือสองกันนะคะ สวยอยู่นะ ใช้เท่าไหร่คะ สามร้อย สามร้อยแปดสิบ ที่โตให้พ่อไปอ่ะ สวยไหม เอาไหม
บอ
เจ๊ปอ ไม่มีค่ะได้ไหมได้
บอบอบอ
ได้สองร้อยห้าสิบค่ะต่อได้เหลือสองร้อยนะจ๊ะ ปั๊ม ค่ะก็วันนี้นะคะเจสซี่ก็ได้มาทั้งหมดเป็น สามอย่างค่ะ จะเป็นกระเป๋าน้องขนมิงหนึ่งใบของซาร่านะคะตรงนี้เลย แล้วก็จะเป็นกระเป๋าเป้ outdoor นะคะตรงนี้ใบละสองร้อยทั้งคู่นะคะ แล้วก็จะเป็นเสื้อฮาฮาวายนะคะตัวละเท่าไหร่นะ
ตัวแปดสิบบาท
แปดสิบบาทนะคะตรง
ไหนไหนขึ้นตรงไหน
ตรงนี้เลย
อ๋อ
นะคะ ก่อนไปก็อย่าลืม
อะไร
subscribe กดกระดิ่ง ให้เจสซี่ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ